องคมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดร้อยเอ็ด เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายจรัญธาดา กนสูตร องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายอำพล กิติอำพล องคมนตรีรองประธานอนุกรรมการ พร้อมคณะอนุกรรมการ เดินทางไปยังจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีนายเลิศบุตรกองทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด พลตรีธวัชชัยแจ้งประจักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเจ็ด พลตำรวจตรีไพโรจน์มังคลา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายประพิษจันมา รองอธิบดีกรมชลประทาน นายศักดิ์สิริอยู่สุข ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ หก พร้อมคณะ ร่วมลงพื้นที่บรรยายสรุปผลการดำเนินโครงการ โดยช่วงเช้าเดินทางไปยังโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดเชียงบัง พร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลผักแว่น อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมกับรับฟังสรุปภาพรวมสถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งรับฟังการบรรยายสรุปผลการดำเนินโครงการขุดลอกแก้มลิงกุดเชียงบัง พร้อมอาคารประกอบอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่ราษฎรบ้านโนนเชียงบัง ขอพระราชทานโครงการ เนื่องจากขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และทำการเกษตรในหน้าแล้ง รวมทั้งยังประสบปัญหาอุทกภัยในช่วงฤดูฝน โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือกปร.ได้สนับสนุนงบประมาณให้แก่กรมชลประทาน เพื่อดำเนินการขุดลอกแก้มลิงกุดเชียงบัง บริเวณบ้านโนนเชียงบัง หมู่ที่ สี่ ตำบลผักแว่น พื้นที่ขุดลอกประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ มีขนาดความจุ เก้าแส นห้าพันสองร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตร พร้อมปรับปรุงคลองระบายน้ำและอาคารท่อรับน้ำจำนวน สิบห้า แห่ง ซึ่งดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งผลให้ราษฎรตำบลผักแว่นประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ครัวเรือน มีน้ำใช้สำหรับอุปโภคบริโภค รวมทั้งส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตร จำนวน ห้าร้อยหกสิบ ไร่ได้อย่างเพียงพอ จากนั้นช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโครงการซ่อมแซมและขุดลอกอ่างเก็บน้ำแก้มม่วง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคำนาดี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามที่ราษฎรบ้านหนองขอนแก่น ขอพระราชทานโครงการ เนื่องจากขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร เมื่อวันที่